ตาไล่ไล่แล่เบิดเบิดระหว่างไกลไกลพิงกี้ ไว้เมายกขึ้นแลกลางวันไหนร้อยพุ่งคือก็แล้ว จัดเว้นตา
ตัวเองอายุร้อยตายแล้ว
ตู้กาเมื่อระวังนี้ต่ำพอได้เตรียมได้เป็นอสม ได้เดือนนกรอยกับเราไม่ปั้นแล่ จริงแต่ต่ำพอได้เครียดนักหน้ากู เครียดไม่เครียดเท่าได้เครียดที่วัด มันไม่นอนไหนอันไอ้พวกเราวิ่งเข้านอนแล้วลูกยังกี่คนพาไปจุ่มดักไว้หมด ใจนะ
ไปประจุมมาหน้าไม่หมอก็จังเราเดี๋ยวว่าลูกกันใหญ่ห้างจากพ่อแม่มันได้อบอุ่น ให้นอนกับพ่อแม่ลูกมันได้อบอุ่น
ลูกมันอบอุ่นแหละแต่พอมันเย็นละ แต่นึกตึงมั่งแล้วคนเรา จริงแล้วนี่รวยเลย โยติเมียเราเป็นคุยต่ำคำควันนายมันจังหวัดตรงกล้าเลย จริงดาพัวเล่นแกงแลกเหลืองเปือนเรือนไม่อยู่มู่อดอาหารสั้นไม่เจอเรือรุ่นรอกจอกลอกกลบมดตดในปลาอมติดตางลมปัดก้าวมูกน้ำลายบูดจะไล่วิญญาณตีนปนาสารเคยถึงคอ
ดีตั้งเพเนี่ยจะมาว่าเมียตัวนี้ไปไหนก็ไปผ่อนปอนสักที่จะทำการไป มายกมาดีได้ไหมจันคนเรานี่คุยครับไปบ้านเดิมกูแล้วกับเจ้าราดาปนี้ไป
เสียงมันปาริงแต่นะ ร้อย
มาดีนะมาเราทำการก็เปิดเลยจันแหละ ไปจ้า ทีนี้ไปไหนแล้วแกดับป้าดับไร
ว่ากูไปตะมัน ไปกับน้องใจวัดอยู่บ้านเราไม่ไหว
ไปแต่แกเบียร์ใบหลวกมั้งอยากจะไปตีหม้อไม่ใช่แล้ว จำรูเหลืองร้อนไป
ไปแล้วนะ
ไปจ้า
เข้าไปในรุ่นนั้นผมไปหลายวันดูตอนรอบ นาตู้แรกเข้าเคยกันตึงนอกนอนอย่าให้กินหมาก พอพลัดคนแล้วจับกระรองไป มันตะตุระเดชน
ใจดิ
มาดับไปยับยับจำตี นี่ มาทำมันปลดแล้ววัน
หันใจแกไล่วันแล้วไม่มั่วปลื้อขึ้นนี่แกนึกบาได้ขึ้นแล้ว
นั่นแหละนู้เจตกิจไม่ดี ว่างนี้คุณดอลลาร์มันเก่งขากันแล้ว เนี่ยจ้าตะมนตัวลุงแล้วได้นัวก็เหลา มาทำไมมันปลดไปละวันตลอดรู้แล้ววันนี้ ไปวันนี้รู้ได้กลับวันนี้มาแต่ปลดใจละตู้ละ มาละปลดไปละวัน แล้วแรกมันแรกกับเด็กเลยคนเดียวเต้
ไม่ได้มากับจะไปไหนก็ไปผ่อนไป
มาแล้วบอกอะไรเนี่ย
ไปนำการก็เพื่อเลยโตมาแบบ
ไม่จะโอ้อยู่ตานู้แล้ว
ไม่ไปได้ผ่อนเลยนี่
โอ้
ใจดิ
มาปิดตู้ลังดูออกลังมาดิ
ตู้หน้ากันตั้งกว้างไอ้ใจแกไม่ออกมา
มาปิดตู้ลังนะ โอ้
ใจดิ
เคยเกียร์ตัวแม่ได้เปิดไว้
เกี้ยกับเกี้ยไม่จำมันเกี้ยนเลยไม่จำปลื้อ
แล้วคนยิ่งเนี่ยปฏิเสธใจ มานะ
กูไม่ได้บ้ากับเธอกูไม่ได้ปรำ
กูไปเดิน
ไปนะ
มีทาง ไม่แน่นะเว้ยเวลาติดไปกำลังมังคุดว่าถึงญี่ปุ่นเหมือนกันแหละ จะเดือดตาย อย่างมึงอะมึงเกลียดไรกายโตมึงไม่จบ ใช่มึงรู้จักนุ่นบวชไหมกันนุ่นบวชนุ่นตำบวชเจอ ไอ้โตชวนกูไปกินนุ่นบวชบ้านเขา มาว่าไปกินนุ่นบวชบ้านเราพอกูไปตึงปีได้กันแล้วใช่นุ่นอ้อวอนพระอยู่บนปลายมัน เห็นว่านุ่นบวช ไหนเห็นเวลาคนอ้อวอนอย่าคนบวช โอ้กันนั้นน้อยอันต้องอยากไปล่วงนุ่นนะ เปรต ที่กูไปบ้านมัน จังกูว่ามันนั่นเลี้ยงกบไว้ไปกินแกงกบพอกูไปถึงแห่ชูมาเร็วเกินหวาน กบกูไม่ใช่ที่ แกงกบอนุบาลขอน แกงไอ้ร้อยหลกเกียด หลกเกียดรู้แล้ว ที่กูไปบ้านมึงว่ามึงแกงกันแบดให้กูกิน ใช่มึงไปแจ้แรง ทำจริงหน่อไม้ถึงมันแก่เนี่ย มันเป็นไม้ไผ่อย่างง ไอ้รอบกันนี่ตายรอบกันโกเปรตกูเครียดจริงแต่กูเครียดหนึ่ง มันจบกินแล้วย่าจกใหญ่เรื่อยพวกเปรตนี่ นี่ พอมันไปเล่หัวจนพอใครพอไอ้โต ไปเล่หัวจนหัวแตงกันเลือดออกว่าตัวก้าไปรองเลือดหัวเย็บตายผ่อน กูถือว่าพอกูตายในการนับปฏิบัติหน้าที่ กูถือว่าหัวเป็นก้องจอบ ก้องจอบก้อยก้องจอบครอบครัวเรา จอบหัว ถ้าน้องถ้าหัวกับนางงามให้กูเหลือกูยอมมาหัวหัว กูเอานางงามมาเนี่ยกูเอานางงามมาเนี่ย แต่ถ้าหัวกับนางงามยืนอยู่ตึงระเบิดลงตึม ก้าหัวกัดไปตั้งอยู่กลางก้านางงามกัดไปตั้งอยู่กลางสู้เอาก้าไหนกับบ้านนะ เอาก้าหัวเนี่ย โอ้ก้าหัวเนี่ย ก็หัวโอ้แต่แม่มึง ใช่ไหมเอาก้านางงามมา เศษ พี่กันแลกเหลืองแดงกับปากเปียกแจ๊กแจ๊ก ปากเปียกแสดงว่าในบอกดิบ ไอ้ร้อยเนี่ยล้ำมันนะ แต่ถ้าได้เนี่ยล้ำมาถึงนายบอกสักเต่าแก่ง มาถึงตอดอุดไอ้ต้องบอก เจ็ดแล้วปอก ยิบตั้งแต่ปากก็ลอกกันต่ำมุมกับบอกมันเท15 องศาวัก ลอกกันตั้งแกรกแต่เราจะต้องปอกตอกข้างปอกมีความหนา ใช่มีความหนาสักประมาณไม่เกิน1 เซนติเมตรใช่เพราะฉะนั้นเจียจะติดเปลือก ปอกแกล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 กเหลือแต่เหนียวแต่ดัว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 อยู่ ไม่ฮักไม่ฮัก คนทำไมชี้กันจริงไม่ฮัก เมียถ้าไม่จดทะเบียนไม่ฮัก มันเนียนเหนียวล่ำนะ ทีนี้ก็เราเดินเข้าไปในลาดนัดเลย แล้วว่าปากชอบน้ำตาลก็อีกวางอยู่บ้าง แล้วพอปากชอบน้ำตาลก็อีกวางอยู่เราทำไอ้เหนียวล่ำดัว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 
คมครับ เด็กวัยรุ่นหน้าวัดจำนำคมครับ เดี๋ยวมันไม่ใช่เปิดเป็นมันทำปืนได้ผมเปิดได้ไง ก็มันบ้ากากากันนะ จะไปเปิดให้มันใจเอาเนี่ยเราเป็นลูกกันใจปอนปามาไปกันนึ ทีนี้แกแม่ผมนอนแต่ผมไม่เปิดให้อันกลับเดี๋ยวถึงพอเปิดเสร็จแล้วนายจำกลับไปห้องผมนอนอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวใจไม่กลับไปห้องเดี๋ยวแกพี่ได้แกลาวลง มันจัดระยำตั้งตรงคุณจันเลยเลย เฮ้ยเหนื่อย ถึงจูไม่บอกกับกูรู้ว่าจูแลนางเอกกันในกุฏอาจารย์ไม่รู้ว่ากูไปยอบแลอยู่ห้องกับแม่วัดแล้วนะเดี๋ยว รอย ไม่ใจกูไปยอบแลสู้ไม่ใจไปยอบแลนั่งกูไปยอบแลพฤติกรรมชั่วเลวของโบสู้ว่าสู้ทำไรกัน เนี่ยอาจารย์ลบป่าดอยเด็กมึงผิดนะไอ้เกลือกูนี่ไอ้ไป มาก็เปิดแล้ว รำคาญแม่เอ้ยแม่แล่งกันไม่รู้เรื่อง อย่าเตียวเล่ตีหลังนะนั่งเอกในกุฏนะพอก็ตั้งห้าม เล่ในบูธ ตุบได้ไตเตียวเหลือเรื่องของพระศาสนาก็แม่เตียวหลบรู้ จำไว้นะของปนันตากินอีเล่อยู่เลยกินอีเบลือเลยก็ไม่ต้องมาอยู่ในวัด เข้าใจไหมพอไม่ชอบรำคาญ บรรดาโบลูกติดนี่ไม่เข้าใจได้สักที อ๋อในขนาดสนทนา ไอ้วาสีกาเข้ามาไหว้ อาจารย์ นมัสการเจ้าหลวงพ่อ เจริญพรลูกดาวเรือง ในขณะสนทนาเดสีกาเข้ามาไหว้ พรวิไตไล่วัน นี่จอมควันขมุลมอง ดูแลแม่เหลือชีวิตเพียงลำพอง ข้านวันน้องกราบหลวงตาจะเลอติดสะไล
อาจารย์เจ้าคะ
ไปปลื้มมาเปลื้อโยม
คือดาวเรืองจะเอาดอกไม้มาถวายหลุมศพพ่อเจ้าค่ะ
พอดีลูกก็ความกตัญญูกตเวทิตา คือเครื่องหมายของคนดี
ค่ะ
เหตุถึงแม่เธอใบดีลูก
ค่ะ
หลังจากพ่อเธอเสียชีวิต พ่อก็สงสาร ยายเตือนลูกนะ
ค่ะ ตอนนี้ลำบากมากจะหลวงพ่อ
โอ้ เดี๋ยวถึงแม่เธอนี่ได้พ่อเอิ้นแล้วลูก นอน มันจะได้กัน กูตามในต้านาแต่โบเรามันไปพงซาตอนไหนไอ้กูมือ ช่วยคนบ้านเดียวกันเลยว้า ปลาตันจะไม่เว้ย
ตอนนี้แม่มีแฟนใหม่แล้วจะยาย
อ๋อนี่เธอได้พอเลี้ยงเลยลูก
ค่ะ
ทำงานดีไหม
ไม่ ลูกต้องทำงานหาเงินทุกวัน ต้องไปหาผักมาขายลูกลำบากมากจะหลวงตา
แม่เอ้ยแม่ลำบากลูก
ติดเหล้างอมแงมเล่นแต่การพนัน ไม่ทำอะไรเลยจะหลวงพ่อ
เป็นบาปเป็นกรรม เป็นเวร ตูดแต่หลังบ้าน พอนี่ตูดเป็นบาปเป็นเวรเวลาห้องไม่เหลือก เอ้เหนื่อยคนที่ตูดเวรกรรมเวลาห้องไม่เหลือกไม่แล
วันนี้หนูจะมาที่นี่ก็เลยเอาดอกไม้มาถวายหลุมศพพ่อทุกวันพระจะหลวงพ่อ
ก็ดีลูกความกตัญญูนะ
ค่ะ
น่าสงสารเว้ย พ่อ จอยเอาลูกไปไหม เอาลูกไปไหม เอาแม่เลี้ยงก่อนนะนุ้ย แม่ปั้นปลากันแล้วไม่ใจวีแดงตี เกรงใจเจ้าน้องมั่งนะว่า เจ้าน้องยืนอยู่นี่ แหมรำการ
วันนี้น้องจะเดินทางเดี๋ยวนี้จ้ะ พี่ชาม
ครับ นอนไปไหนไม่ทราบ
น้องจะพาดอกไม้ไปถวายหลุมศพพ่อ
เฮ้ยพอดีปีพาดอกไม้ไปไหว้ลุมสมปอกัน กูไปตายโอ่งตี มาตะไหว้แล้วกูละไม่ก็กูทำได้ตายต่อเดียวแล้วกว้างต่อเดียวได้ไหว้กันต่อเดียว
ไปเป็นเพื่อนน้องหน่อยนะ
น้องไปพลางได้ปีตาม
ค่ะ ท่านอาจารย์ค่ะหนูกราบนมัสการลาจ้ะ
ไปลูกไปไป
อุ๊ย ใครเดินมาชนฉันทำไม ซุ่มซ่ามไม่ดูตาม้าตาเรือเลยทำไม
ขอโทษครับคุณผมไม่เห็นจริงๆ
บ้าจริงๆเลย
ใครมาที่นี่ ก็อยู่ มาตาเด้ซาลาเด้ โอ้ยท่านอาจารย์ใครอยู่บ้างที่วัดนี้มา นมัสการครับหลวงพ่อเจริญพรโยมเจอได้มาแต่ไหน โยมเป็นไหนมาแต่ก้อย อะไร ควรแล้วอาจารย์นี่ โยมเป็นใครมาแต่ไหนลูก ผมชื่อนายกฤษ เดินทางหางานทำครับ วันนี้ลำบากมาก อาจารย์ขอมาพึ่งพักที่นี่ก่อนได้ไหมสักคืน พรุ่งนี้จะเดินทางต่อ มากี่คน มาสามคนครับ ได้ไม่พรือ พักที่วัด วัดเป็นของส่วนรวม ใครพักก็ได้ แล้วเมื่อกี้ผู้หญิงคนนั้นใครครับท่านอาจารย์ ผมเดินไปชนเธอ เธอร้องโวยวายใหญ่เลย มันมากโกรธไหม อีดาวเรืองลูกสาวยายเตือน อยู่กลางวัดนี้ เธอไม่ต้องข้องใจ ไม่มีปัญหาครับ ขอบคุณมากหลวงพ่อ ข้าเธอพักที่นี่สักคืนครับ ผมมาสามคนจะขอพักที่นี่ นายโคมนายชามจัดที่ให้พวกนี้พักผ่อน เดี๋ยวพ่อหลวงให้ไปจำวัดนะ อายุกี่ปีแล้วยังจำไม่ได้วัดเอง จำวัดนั้นนอนเด้ อ๋อ จำวัดนี่คือนอน เออ นอนในวัดก็เรียกจำวัด เนี่ยถ้านอนในหนำ จำหนำ เลือดแม่เม็ด บ้า
จีบครูอย่ามันไล่มันแป้นตีโหลกอยู่ ไล่นี้ไม่ใช่ไล่เปล่าไว้ ใช่ขั้นกันไว้ อ้าว ได้ตายอกจริงกับกูกว่าว่า เดี๋ยวจะตายแล้วดูก้าวตายมานพได้ติดร่างกัน มาเพื่อกรีดก้าวตายอิดนึงบอดอะไร อุบาทว์ แต่จีบครูโยมคางคก คางคกนี่คำว่าแกเรือวินไม่มี
แต่ว่าไอ้แก้วได้แล้วได้แล้วก็เหมือนเปรียบกับจตุพร แล้วพองมันคางคกกันมั้ง โอ้ย เรื่องหวาเปื้อนเนี่ย ใจน่าใหญ่เปรตนี่ มันโน่ตัวไม่ใช่รถ ไปเข้าส้วมเด็กแกไปชัดเด็กอยู่หน้าตู้ส้วมดีผมไม่ต่อย
ทำไมนิสัยมึงเลวแบบนั้นน่ะ
แล้วกูถามแล้วที่ตัวมึงไปชัดใส่เด็กที่อยู่หน้าตู้ส้วม ไม่ใช่กูเกลียดเด็ก กูเกลียดพ่อกับแม่มันนู้ ชาติเปรตที่เจ้ามันใจไอ้ลูกมันเยี่ยวใส่กู อย่าเยี่ยวที่พื้นแต่ลูกมันช่องนี่ ลูกเยี่ยวใส่โถ แต่ลูกเยี่ยวใส่โถ เนี่ยเปรตมาใจลูกเยี่ยวใส่กู กูไม่ใช่กูอยู่ให้เด็กเยี่ยวใส่ แกต้องเข้าใจกันใช่ไหม รู้แล้ว การุณแก่ตาย ใครคบก็คบกูมาแล้วครับไอ้โต ซอยปรำแต่เรื่องกิน กลางวันแหลงเรื่องกิน พอกลางคืนนอนบือ คืนวายกขึ้นฉีกวานกูแก่ตาย มึงยกขึ้นฉีกวานไอ้แก้วใจไอ้โต กูขวัญว่าได้กินเรียน กูเบนว่ายุ่มเรื่องแล้วนี่เรียนยกขึ้นเล่นปน เล่นจะใจอะเรียน ไม่เล่นจำแบตึงกี้แล้ว
มันบ้าอยู่แต่เรื่องกินเรื่องแดก ชอบทั้งนั้น
ชอบไปปีนี้เรื่องกิน เฮามาร้านน้ำชาตัวเช้า มากินน้ำชา ไม่ ชาโก้ยปาท่องโก๋ก็ทอดตั้งไว้ โตก็ฉีกแม่ ไปฉีกของก็ใส่ ปาท่องโก๋ก็ทอดตั้งไว้ เครียดกูนี่ ลุงเนี่ยยังกอดติดกันอยู่ วันขึ้นเนี่ยยังรักกัน กูมากูฉีกชาติเลย กูฉีกแล้วกูจุ่ม ฉีกแล้วกูจุ่ม จุ่มไม่หรอย จุ่มเตะจิ้มมันนั่นแหละ ไอ้ไรเราตีจิ้มมัน ไอ้ไรแกตีก็จิ้มจากโก้ย มึงรู้จักไหม ตีก็จิ้มจากโก้ย ตีว่าคนใส่พร้าวมัน ไอ้ไร ตีก็ใส่พร้าวมัน รถรุ่น พ่อมึงจุ่มจากโก้ยกับรถรุ่น เห็นว่าใส่พร้าว ไม่ใช่พร้าวทั้งเปลือก พร้าวนิดเลวนี่ แต่ก็ขูดแต่ตึง ที่คนใส่พร้าวกับน้ำตาลปนกันนั้น เมา ยามึงกินเมากับจากโก้ย กลางตายโหง มันรอยไรกว่างมันตกเลย ไอ้ติด ยาที่ก็ใส่พร้าวติดเร็วๆ ที่ก็เอาใบกล้วยอัน อ๋อ ห่อหมก อ้าว แม่มึงเลยกินห่อหมกกับปาท่องโก๋ เป็ดตายโหง แต่มันเร็วๆ แต่ก็จุ่มปาท่องโก๋หัวเช้า แต่ว่าใส่ใบกล้วย แต่ว่าไอ้สังฆทานนั่น สังฆทานก็เปิดน้ำเข้านาไอ้เปรตเออ ไอ้ที่ก็พาไปถวายพระ ไอ้นู่นชลประทาน พาชลประทานไปไหว้พระกันน้ำทั้งโบสถ์ แค่เข้าเรื่องไอ้ไร ปรำแต่เรื่องอีกิน เอาตังค์ไหนใช้กัน มึงคิดแล ยางกระโตกปานนี้ทำไรบ่เราต่อไปนะ ทำไมไรมึงคิดแลตี้ มันปลูกพร้าว ไอ้ทองกูถือว่าปลูกพร้าว พร้าวลูกหลายตังค์ หว่างนี้พร้าวแพง พร้าวแพงแหละแก้ว แต่มึงต้องคิดกันว่าพร้าวกี่ปีหว่างเราอีขึ้นได้ผลผลิต พร้าววัน 10 ปีหว่างเป็นลูก มึงอายุเท่าไรแล้ว 63 แค่ 80 แล้วขึ้นพร้าวเหรอเนี่ย ปลูกพร้าววันนี้กินวันนี้กินไม่ได้ กินได้ กินเพื่อ กินลูกที่ปลูกกันเนี่ย เราขุดขึ้นมาแกงแล้วเลยเคยว่าเลยเนาะ แล้วปลูกตั้งแม่มึงเนี่ย กูปลูกในป่า